มาทุกคนกินข้าวกันครับผมเป็นอาหารที่อร่อยดีมีประโยชน์นะครับหนึ่งวันเนี่ยให้กินผักให้ได้ครบห้าสีจะดีมากนะครับผม เพื่อสุขภาพนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะนี่นะครับ ผักสดๆแล้วมาต้มกินกับน้ำพริกปลาทูนะครับอร่อยดีมีประโยชน์ได้โปรตีนจากเนื้อปลาด้วยนะครับผมเจริญอาหารนะครับเมนูนี้ชอบไหมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ได้มีโอกาสทำกินทำขายนะครับมาทำงานประจำก็เลยมา ทำคลิปประมาณนี้เนาะครับผม ไม่รู้จะทำอะไรกินน้ำพริกผักเนี่ยเจริญอาหารที่สุดแล้วนะครับนี่ก็เป็นหมูแดดเดียวหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวของผมไปประมาณแสนกว่าวิวแล้วขอบคุณนะคะที่ดู หมูแดดเดียวของผมแต่วันนี้ซื้อกินครับ มาอยู่ปทุมธานีนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเสมอเลยนะครับนี่ ผักห้าสีนะครับมันก็จะมีสีแดงจากดอกแคแดงที่เราผมเคยปลูกใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันมีกี่สีเนี่ยประมาณสี่สีป่ะมีสีขาวสีเขียวสีเหลืองนะครับแล้วก็สีส้ม ดอกแคแดงนะครับพวกแครอทอะไรเงี้ยจะมีเบต้าแคโรทีนอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ แต่จะให้ดีถ้าอยู่บ้านเราผมก็ปลูกปลูกเองแหละทุกอย่างแต่ว่ามาอยู่ที่นี่เราจำเป็นจะต้องซื้อกินนะครับผม ก็เลือกกินอาหารที่อร่อยดีมีประโยชน์ย่อยง่ายนะครับ ปลาทูนะครับผมมีโอเมก้าสามนะครับอาหารทะเลนะครับผม อ่ายังไงก็ฝากดูหมูแดดเดียวนะครับใครอยากทำกินทำขายไปดูหมูแดดเดียวจ๊ะเอ๋ได้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับมี เอฟ ซี หลายคนที่มาขอบคุณเราจะให้แบบไม่กักสูตรอะหมูของที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นปลาส้มหรืออะไรต่างๆที่เราให้เราให้แบบไม่กักสูตรเลยนะครับ ครับผม เอาละเป็นคลิปสองนาทีพอเราจะมาแบ่งปันอาหารอร่อยนะครับเพื่อสุขภาพคือน้ำพริกปลาทูผักต้มนะครับผม จะให้ดีคืออ่าได้ผักห้าสีต่อหนึ่งวันได้จะดีมากนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ